มาตรฐาน มันทีก็อัก
เพราะว่ากวักมาอักนี่มันอัก
วักเขานะวักเขานะอักอัก
มื้อนี้เตรียมของยกเสาเอกเสาโทเด้อจ้าเด้อ ฤกษ์ ดีเด้อมื้อนี้เด้อวันที่สิบสองมกรา วันพฤหัส
วักนี่ละจี มันบ่คือที่คำว่ากวัก
อืม
ใช่
เอาอันนี้เป็นหยัง
การฉลองนี่หยัง
เขาเอิ่นว่า สักเราท่าไหนมา
ซื้อปลาใส่บ่ยาย
ของที่จะเตรียมก็จะมี ไม้มงคลเก้าชนิดนี่ ไม้มงคล อิฐมงคลอิฐทองอิฐเงินอิฐนาค
เขาสร้างใส่ก่อน
นี่ เป็นบริษัทจ้ะอยู่สารคาม จ้ะ เจ้ามาเตรียมของให้
เจ้ามา
จะมีผลไม้เก้าอย่าง นี่ จะมีข้าวตอกดอกไม้ ถั่วเมล็ดถั่ว หัวหมูไก่ต้ม นี่ ก็จะมีขนมหวานทองหยิบทองหยอดฝอยทอง นี่ นี่ทรายมงคล เตรียมไว้ มีไส้มีกวักต้นอ้อยต้นกล้วยใบคูนใบย่อ นี่จ้ะ
อันนี้หมดได้กี่วันเดี๋ยวนี้ลงโต
นี่ก็เริ่มลงที่นี่ ที่กันหลายวิมด
เออเดี๋ยวนี้น้อย
ผ้าขาวม้า
ที่น้อยขาวน้อยขาว
พวงมาลัย เหรียญเงินเหรียญทองผ้าสามสีเจ็ดสี ข้าวต้ม นี่ หลายๆอย่างนะจ๊ะเด้อเตรียมไว้ให้เพิ่นนี่ยกเสาเอกเสาโท ลานสัญญาการยางปากทางห้องฮี่มื้อนี้เด้อจ้ะ นี่ นี่ มี เลี้ยงขนมจีน นี่ข้าวปุ้น น้ำยาหอมๆเลยจ้ะ
เอาไง
การทำงานเลี้ยงเจ้าของได้แล้ว กันเงินจังซี่ ให้แนวกันนะ
นี่ สร้างอยู่ด้านหลัง ว่านฝนตก เตรียมยกเสาเอกเสาโทเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ ฤกษ์งามนี่ฤกษ์ ดีมื้อนี้
บ่เห็นเสา เสา มันเขาอยู่ที่ หกแสน เอาประมาณแบบว่า
เนี่ยเดี๋ยวพ่อเนี่ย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 
ว่ามันเดี๋ยวมา
บอกมันใหญ่พ่อมันใหญ่ต้องเลยใหญ่ดินี่ พ่อบ่ เดี๋ยว อี พี นี้ อ่าเอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวจังใดจะไปมึงอีก อี พี ที่สองเด้อ